มิตรภาพระหว่างไทยกับญี่ปุ่นแน่นแฟนลั่นทุกวงการไม่เว้นแม้กระทั่งวงการเพลงล็อกเมื่อวงเจล็อกคัฟเวอร์เพลงของหินเหล็กไฟ3เพลงโหลดเพื่อสื่อถึงมิตรภาพระหว่างไทยกับญี่ปุ่นและวงเจล็อก ok กับหินเหล็กไฟของไทยไปยังไงไมายังไงถึงมาเจอกันได้ติดตามได้นชาร์จสเตเตีโอครับ ต้องบอกว่าไทยกับญี่ปุ่นนะครับถือว่ามีความสัมพันธ์กันในแทบจาทุกมิติแม้กระทั่งในวงการบันเทิงอย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับทางวงเจล็อกของฝั่งญี่ปุ่นที่เคยเดินทางมาทัวร์คอนเสิร์ตท,ที่เดอะล็อกพับนะครับแล้วมีโอกาสได้คัฟเวอร์เพลงของหินเหล็กไฟแล้วนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ร่วมรับประทานอาหาร่ํากับทางหินเหล็กไฟด้วย แล้วทีนี้นะครับด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ทั้งสองวงเนี่ยต่างก็พูดคุยการถูกปากถูกคอนะครับสามารถเข้ากันได้ทำให้ในเพจของซ u เปอร์บอดนะครับมีการโพสบอกเล่าถึงมิตรภาพระหว่างวงดนตรีทั้งสองวงนะครับทั้งวงจากญี่ปุ่นและวงจากไทยอย่างหินเหล็กไฟว่าผมได้พบกับพี่น้อง SMF หรือว่าหินเหล็กไฟครั้งแรกในการทัวร์ประเทศไทยในปี2015 แล้วมิตรภาพดังกล่าวก็ได้เติบโตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและในปี2017ทางหินเหล็กไฟก็ได้เดินทางมาแจกความสดใสที่ประเทศญี่ปุ่นเราจะยังคงทำงานต่อไปในฐานะรากฐานมิตรภาพระหว่างประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยดังนั้นเราจึงขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของพวกคุณ อืมถูกต้องครับก็ตามนั้นนะครับในปี2017นะครับทางเห็นเหล็กไฟเคยไปเปิดการแสดงที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าทางวง s u p e r ร์บลยังปล่อยเพลงคัฟเวอร์เพลงของหินเหล็กไฟนะครับออกมาถึง3เพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงหวาดระแวง right เพลงง่ายเกินไป be down, be down. และเพลงที่3ก็คือเพลงศรัทธาที่เป็นเพลงที่3นะครับที่ผมไม่ได้เอามาให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับก,ก็คือทั้ง3เพลงนี้นะครับทางวงของญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการแปลงเนื้อลองนะครับจากภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นโดยเครื่องดนตรี4ชิ้นนะครับที่จัดจานและดนตรีแน่นเล่นได้ดีนะครับไม่แพ้เพลงต้นฉบับ และนอกจากนี้นะครับสมาชิกในวงยังแสดงความคารวะประเทศไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อด e ลล็อกพับและนักร้องนำเองนะครับก็มีการใส่สร้อยคอเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยลงไปถึงเสื้อนะครับก็ยังเป็นเสื้อที่มีลายของเบียร์ไทยยี่ห้อหนึ่ง ก็เรียกว่าคาวะและให้เครดิตไทยเต็มที่แล้วคลิปคัฟเวอร์นะครับที่ออกมาเดี๋ยก็ต้องบอกว่าได้เรียกเสียงฮือฮาในหมู่ชาวล็อกไทยและชาวล็อกญี่ปุ่นไม่น้อยสำหรับมิตรภาพตรงนี้นะครับจนทำให้ชาวญี่ปุ่นและคนไทยเนี่ยต่างก็ออกมาคอมเมนต์ชื่นชอบในผลงานการคัฟเวอร์ของวงตรงนี้ แล้วแฟนเพลงชาวไทยและญี่ปุ่นนะครับพวกเขาจะพูดถึงความสัมพันธ์หรือว่ามิตรภาพระหว่างไทยกับญี่ปุ่นตรงนี้ว่าอย่างไรกันบ้างเราไปฟังพร้อมกันเลยครับมาเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นคนแรกเลยนะครับคนแรกก็กล่าวไว้ว่าช่างเป็นเพลงเศร้าที่เกินใจจริงๆ น้ำตาไหลพลากเลยผมชอบทีทซูเปอร์บลอดใส่สไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองลงไปในเพลงไทยีท่โด่งดังเพลงนี้ผมชอบเสียงกีตาร์ของเพลงนี้ทั้งจากศิลปินต้นฉบับและจากโอคาฮิโร อ๋อาเมาถึงตรงนี้นะครับผมนึกขึ้นมาได้ว่ายังไม่ได้แนะนำสมาชิกในวงซ u เปรรอร์บลอเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอแนะนำสักเล็กน้อยนะครับสำหรับฟอนแมนนะครับที่เป็นนักร้องนำและกีตาร์ก็คือเรียวโซเกะคาวามโตะและกีตาร์คนนะครับก็คือโอคาฮิโรตำแหน่งมือเบสก็คือเรียวและสุดท้ายนะครับตำแหน่งมือกลองก็คือแมดโอฮุชิ เอาละครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นคนต่อมาเลยนะครับความคิดเห็นนี้เป็นสุภาพสตรีนะครับก็ตั้งคำถามว่าพวกคุณรู้จักเพลงเหล่านี้ได้อย่างไรคะโชว์ได้ดีมากด้วยต่อมาเลยครับกล่าว่ารู้ไหมว่าเพลงเหล่านี้เป็นเพลงคลาสสิกของไทยเลยนะแต่ว่าพวกคุณลองได้เยี่ยมมากเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นที่สนุกมากเยี่ยมไปเลย มาที่มุมมองต่อมานะครับกล่าวว่านี่มันสไตล์ซูเปอร์บอดชัดๆเลยมันเต็มไปด้วยความเคารพและความรักที่มีต่อประเทศไทยเสื้อยืดแบงคอกล็อกผับของเลียวและสร้อยคอรูปแผนที่ประเทศไทยรวมถึงเสื้อลีโอของคาวามโตซังนั้นอีกนี่แหละคือที่สุด มาเทมุมมองต่อมาเลยครับกล่าวไ้ว่าพี่ชายเล่นเก่งมากฉันเคารพประเทศไทยเคารพบ,บทเพลงจากวงดนตรีไทยดนตรีอยู่เหนือขอบเขตนั่นคือแกนแท้ของซ u เปอร์บรอดที่ยังคงเดิมแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ MV แต่ก็ยังคงความเป็นซ u เปอร์บรอดเช่นเดิมพวกคุณดีที่สุดเลยมาที่มุมมองต่อมาครับ เสียงของกีตาร์ที่ทำให้คุณร้องไห้แน่นอนว่าฉันก็ร้องไห้เหมือนกันนี่เป็นเพลงที่ฉันอยากให้เอามาใส่ไว้ในเช็คลิสต์การแสดงสดของพวกเขาจริงๆ เอาละครับเดี๋ยวคราวนี้จะเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับโดยที่คนนี้ก็กล่าวไว้ว่าน้ำเสียงของคุณไพเระและทรงพลังมากพวกเราภูมิใจในตัวพวกคุณมากๆที่ cover เพลงที่ดีที่สุดของวงล็อกชื่อดังของไทยอย่าง Stone Metal Fire ทั้งเสียงร้องและการแสดงของคุณมันดีมากไพเราะจับใจจริงๆพวกคุณคือแรงบันดาลใจของฉัน เอาละครับเดี๋ยวคราวนี้เราลองแวะมาดูความคิดเห็นของคนไทยกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนแรกก็กล่าวว่าในฐานะคนไทยผมดีใจที่คุณเล่นเพลงไทยวงดนตรีไทยวงนี้เยี่ยมยอดมากยังมีเพลงอีกมากมายที่พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนว่าเพลงของพวกเขาเล่นยากมาก ต่อมาครับตั้งข้อสังเกตถึงนักร้องนำว่านักร้องใส่สร้อยรูปแผนที่ประเทศไทยด้วยสุดจริงทำไปเล่นไปพอร้องแบบภาษาญี่ปุ่นแล้วโคตรดีเลยดนตรีก็สุดยอดมากกีตา้าก็สนับสนุนอย่างโหดเข้าคู่อย่างดีกับเครื่องดนตรีชิ้นอื่น ต่อมานะครับตั้งข้อสังเกตว่าปกติแล้วทางญี่ปุ่นดนตรีของพวกเขาจะคลับเคลื่อนกันไปไกลมากแล้วสังเกตคอนเสิร์ตวงระดับโลกมักจะไปโกยเงินเย็นกันตะวันนักดนตรีญี่ปุ่นวงนี้เข้ามา c o ฟเวอเพลงของหินเหล็กไฟใส่เนื้อเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นถือว่าไม่ธรรมดาผมชื่นชมทั้งต้นฉบับและคัฟเวอร์ครับผม ต่อมาเลยครับกล่าวชื่นชมว่ามีทั้งความขลรบในต้นฉบับและการเพิ่มเติมอย่างจัดจ้านทั้งหมดถูกผสมผสานอย่างลงตัวไวล n นให้สุภา i o นมุมมองต่อไปเลยครับเมโลดี้ที่คิดถึงผมอยากเห็นเพลงล็อกแบบแท้ๆกลับมาอีกครั้งผมชอบน้ำใจคนญี่ปุ่นที่ยึดมั่นถือมั่นและยังรักคนไทยด้วยขอบคุณที่นำเพลงไทยไปร้องในสไตล์คนญี่ปุ่นขอบคุณและชื่นชมมากๆ ต่อมาครับถ้าหากจะเอาแบบเพราะจับใจเนี่ยไทยก็ทำได้ดีมากนะดีใจที่ญี่ปุ่นเห็นคุณค่าคนไทยรักคนญี่ปุ่นมากต่อมาเลยครับนี่คือเพลงระดับครูสำหรับล็อกเกอร์ไทยพวกคุณเล่นได้ไพเรามากมิตรภาพไม่ต้องมีคำแปลแค่เสียงเพลงก็เข้าใจกันได้คนสุดท้ายเลยนะครับกล่าวไวว่ามือเบสไซเซอร์เดลล็อกผับด้วยวงดนตรีวง, ree, วงนี้เคยมาเล่นที่ล็อกผับ เป็นวงฟีมือจากญี่ปุ่นวัฒนธรรมส,สประเทศเคารพซึ่งกันและกันเพลงลงตัวให้เกียรติต้นฉบับและมีความเป็นตัวเองรวมไปถึงความเป็นญี่ปุ่นที่ชัดเจนขอคาวะเอาละครับแม่ต้องบอกว่าอ่านไปฟังไปนะครับก็รู้สึกปลื้มปลิ่มไปไม่น้อยเลยทีเดียวกับมิตรภาพะร,ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นโดยเฉพาะในแวดวงของวงดนตรีล็อกนะครับที่ ถึงแม้ว่าจะต่างเชื้อชาติต่างภาษานะครับแต่ว่าพอเป็นเรื่องของดนตรีเนี่ยยังไงก็สามารถเล่นร่วมกันได้นะครับสื่อสารกันได้ <ek si> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับที่ผมนํามาฝากกันในวันนี้เอาละครับมาถึงตรงนี้เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปในทิศท,ทางไหนกันบ้างยังไงก็เช่นเดิมครับเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพ่าน,นีก้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสลาวนันนี้สวัสดีครับ